สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องน่าสนใจนะคะ จากข้อมูลหลายแหล่งเลยทั้งรายงานแบบตอบรับ บันทึกประชุมแล้วก็คู่มือ เกี่ยวกับโครงการ Government Web Protection หรือ GWP ค่ะ เป็นโครงการของสกมช หรือสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาตินะคะ
ครับผม
เพราะเหมือนช่วงนี้เว็บไซต์หน่วยงานภาครัฐนี่เอ่อโดนโจมตีกันเยอะขึ้นนะคะ โครงการนี้ก็เลยเกิดขึ้นมา เพื่อจะมาช่วยเสริมความมั่นคงปลอดภัยให้เว็บภาครัฐนี่แหละค่ะ เราจะมาเจาะลึกกันนะคะว่า โครงการนี้มีประโยชน์ยังไงทำไมหน่วยงานอย่างมมร หรือมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยถึงเข้าร่วม แล้วก็ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Imperva Cloud WAF ด้วย
ครับ ตัว WAF นี่ก็คือ Web Application Firewall เนอะมันเป็นเหมือนกำแพงป้องกันเว็บเรานั่นแหละครับ แต่ตัวนี้อยู่บนคลาวด์
อ๋อ ค่ะค่ะอยู่บนคลาวด์
ใช่ครับ คอยกรองพวกเอ่อ traffic ที่ไม่ดีออกไป ก่อนจะมาถึงเซิร์ฟเวอร์จริงของเรา
โอเคค่ะ งั้นเรามาดูกันเลยนะคะว่าข้อดีของการเข้าร่วมโครงการ GWP ที่เอกสารต่างๆ พูดถึงเนี่ย มีอะไรเด่นๆ บ้าง
ครับ หลักๆ เลยคือโครงการนี้ออกมาเพื่อรับมือภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่มันมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับ โดยเฉพาะกับเว็บของหน่วยงานรัฐ จุดเด่นสำคัญก็คือการใช้โซลูชัน Imperva Cloud WAF นี่แหละครับ พอมันเป็นระบบบนคลาวด์ปุ๊บเนี่ย หน่วยงานก็เอ่อไม่ต้องลงทุนซื้อเซิร์ฟเวอร์เอง ไม่ต้องมาดูแลฮาร์ดแวร์ให้วุ่นวายเลย
อืมหืมไม่ต้องลงทุนฮาร์ดแวร์เองนี่น่าจะช่วยได้เยอะเลยนะคะ แต่ในเอกสารเนี่ยเหมือนจะเน้นเรื่องการป้องกัน DDoS เป็นพิเศษเลย แต่จริงๆ WAF ตัวนี้มันทำได้มากกว่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่เลย คือเรื่อง DDoS นี่กันได้แน่นอนอยู่แล้วที่แบบว่ายิง traffic เข้ามาเยอะ ๆ ให้เว็บล่มไปเลย แต่อันที่จริงแล้วเนี่ยจุดแข็งของ WAF คือ มันป้องกันภัยที่ซับซ้อนกว่านั้นได้ด้วยครับ เป็นภัยระดับแอปพลิเคชันเลย
ระดับแอปพลิเคชันอย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ก็อย่างพวกเอ่อ เอส คิว แอล injection ที่แฮกเกอร์ชอบใช้กันนะครับ คือพยายามหลอกให้ฐานข้อมูลของเราเปิดเผยข้อมูลสำคัญออกมา หรืออย่าง cross-site scripting หรือ เอ็กซ์ เอส เอส ที่เขาใช้ฝังสคริปต์แปลกๆ อันตรายอันตรายไว้ในหน้าเว็บเรา พอมีคนเข้ามาดูก็อาจจะโดนขโมยข้อมูลหรือโดนควบคุมเบราว์เซอร์ไปเลย พวกนี้เป็นการโจมตีที่เจอบ่อยมากครับ WAF นี่ช่วยได้เยอะ
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ อืม กันได้ลึกจริง ๆ นอกจากพวกแฮกเกอร์ที่มาเจาะระบบโดยตรงแล้ว เหมือนในเอกสารพูดถึงพวกบอทกับสแปมเมอร์ด้วย อันนี้ระบบ WAF ช่วยได้ยังไงบ้างคะ
ช่วยได้เยอะเลยครับ คือระบบ Imperva เนี่ย มันจะช่วยกรองพวกบอทแย่ๆครับ บอทไม่ดีที่ชอบเข้ามาเอ่อสแกนหาช่องโหว่เว็บเราไปเรื่อยๆ หรือพยายามล็อกอินเข้าระบบแบบเดาสุ่ม พวกนี้มักจะเป็นจุดเริ่มต้นของการโจมตีอื่น ๆ ที่ร้ายแรงกว่าเดิม แล้วก็ยังช่วยจัดการพวกสแปมได้ด้วยครับ ที่ชอบมาโพสต์อะไรไม่รู้ในเว็บบอร์ด หรือส่งข้อความขยะผ่านหน้า Contact Us ของเรา
อืม
พอไม่มีพวกนี้หน้าเว็บก็สะอาดขึ้น เจ้าหน้าที่ก็ทำงานง่ายขึ้น ไม่ต้องมาคอยลบครับ
โอเคค่ะ เรียกว่าป้องกันได้รอบด้านมาก ๆ เลยนะคะ แล้วมีประโยชน์ด้านอื่นอีกไหมคะ เห็นในการประชุมมีการพูดถึงเรื่องความเร็วของเว็บไซต์ด้วย อันนี้น่าสนใจค่ะ
มีครับ อันนี้น่าสนใจจริง ๆ ครับ เพราะว่า Imperva เนี่ยเขามีเครือข่ายเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองกระจายอยู่ทั่วโลกเลยนะครับเขาเรียกว่า P O P หรือ Point of Presence ซึ่งในไทยก็มี P O P ของเขาอยู่ด้วยครับ
อ๋อค่ะ
ทีนี้พอ traffic หรือคนเข้าเว็บเราวิ่งผ่าน P O P ที่อยู่ใกล้ตัวผู้ใช้ที่สุดเนี่ย ระบบมันจะมีการทำ caching หรือเก็บข้อมูลบางอย่างไว้ชั่วคราว เช่นพวกรูปภาพไฟล์ต่างๆ บนเว็บเนี่ยครับ
ค่ะ
พอมีคนอื่นมาเรียกดูข้อมูลเดิมซ้ำๆ ระบบก็ดึงจาก cache ที่ใกล้ที่สุดไปให้เลย ไม่ต้องวิ่งไปถึงเซิร์ฟเวอร์หลักของหน่วยงานเรา ผลก็คือเว็บโหลดเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ แล้วยังช่วยประหยัดแบนด์วิดท์ที่เซิร์ฟเวอร์หลักของหน่วยงานได้อีกด้วย
โห เหมือนติดเกราะป้องกันแล้วยังได้เครื่องเทอร์โบ เพิ่มความเร็วให้เว็บด้วยเลยนะคะเนี่ย ดีจังเลยค่ะ แล้วขั้นตอนการติดตั้งการเอามาใช้งานจริงนี่มันยุ่งยากซับซ้อนไหมคะ หน่วยงานต้องเตรียมตัวหรือทำอะไรเยอะหรือเปล่า
จากข้อมูลในคู่มือกับบันทึกการประชุมนะครับ ถือว่าไม่ซับซ้อนเลย หลักๆ คือหน่วยงานก็แค่ลงทะเบียนเว็บไซต์ที่อยากจะเข้าร่วมโครงการกับทางสกมช ก่อน ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยสกมช ให้โควต้าอย่างน้อย สาม เว็บไซต์ต่อหน่วยงานนะครับ
ค่ะสามเว็บไซต์
จากนั้นก็มีการตั้งค่า ดี เอ็น เอส นิดหน่อยครับ เพื่อยืนยันว่าเราเป็นเจ้าของโดเมนนั้นจริง ๆ สุดท้ายก็คือการชี้ ดี เอ็น เอส ของเว็บเราให้ traffic วิ่งผ่านระบบ Cloud WAF ของ Imperva ก่อน แล้วค่อยไปที่เซิร์ฟเวอร์เดิมของเรา
การแก้ไข ดี เอ็น เอส นี่ปกติมันจะทำให้เว็บเข้าไม่ได้ช่วงหนึ่งหรือเปล่าคะ กลัวว่าผู้ใช้งานจะได้รับผลกระทบ
อ๋อ ในเอกสารระบุว่า downtime หรือช่วงที่เว็บอาจจะล่มเนี่ยน้อยมาก ๆ ครับ หรือแทบจะไม่มีเลย เพราะมันเป็นการแค่เปลี่ยนเส้นทางเฉยๆ traffic เดิมก็ยังเข้าเว็บได้ตามปกติ ระหว่างที่รอให้ระบบ ดี เอ็น เอส ทั่วโลกมันอัปเดตข้อมูลใหม่ พออัปเดตเสร็จ traffic ใหม่ๆ ก็จะวิ่งผ่านเว็บโดยอัตโนมัติเลยครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องห่วงครับ เพราะมีทีมงานคอยแนะนำช่วยเหลือตลอดขั้นตอนการติดตั้งเลย
ฟังดูดีเลยค่ะ ไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่กระทบผู้ใช้ด้วย แล้วถ้าเกิดใช้งานไปแล้วมีปัญหาติดขัด หรืออยากปรับแต่งอะไร มีคนคอยช่วยไหมคะ
มีแน่นอนครับ อันนี้เป็นอีกข้อดีสำคัญเลย คือมีทีม support คอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน ไม่มีวันหยุดเลยครับ
ยี่สิบสี่เจ็ด เลยเหรอคะ
ครับผม ติดต่อได้หลายช่องทางด้วยอะทั้งอีเมล เบอร์โทรศัพท์ หรือแม้กระทั่ง Line Official Account ที่สกมช ตั้งขึ้นมาสำหรับโครงการนี้โดยเฉพาะเลยครับ
โอ้โห ครบวงจรเลยนะคะ งั้นสรุปข้อดีเน้นๆ ของการเข้าร่วมโครงการ GWP นี้ ก็คือเหมือนเราได้อัปเกรดระบบป้องกันภัยไซเบอร์ให้ทันสมัยสุดๆ ด้วย Imperva Cloud WAF นะคะ ช่วยป้องกันได้ทั้ง DDoS การเจาะระบบจากแฮกเกอร์ พวกบอทไม่ดี สแปมต่างๆ แถมอาจจะได้เว็บที่เร็วขึ้นเป็นของแถมอีกด้วย
ครับผม
มีทีมงานมืออาชีพคอยดูแล ยี่สิบสี่เจ็ด ขั้นตอนติดตั้งก็ไม่ยุ่งยาก ไม่กระทบผู้ใช้งานปกติ ที่สำคัญที่สุดคือทั้งหมดนี้เนี่ยได้รับการสนับสนุนโดยตรงจากสกมช อย่างน้อย หนึ่ง ปีเต็มเลย
ถูกต้องเลยครับ แล้วสิ่งที่น่าสนใจหรือน่าคิดต่อนะครับ คือโครงการนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาให้หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเท่านั้น แต่มันคือการพยายามยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยไซเบอร์ ให้กับโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลของภาครัฐโดยรวมเลยครับ เป็นการมองการไกลแล้วก็เป็นการตอบสนองเชิงรุกของทางสกมช ต่อภัยคุกคามที่เราเห็นเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ คือป้องกันไว้ก่อน ก่อนที่ความเสียหายมันจะลุกลามขยายวงกว้างไปถึงหน่วยงานอื่น ๆ ที่อาจจะยังเอ่อยังป้องกันตัวเองได้ไม่ดีพอครับ
อืม ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ เป็นการมองภาพรวมจริง ๆ น่าคิดต่อนะคะว่า ถ้าหน่วยงานภาครัฐหลาย ๆ แห่งเลย มีกรอบป้องกันที่แข็งแกร่งแบบนี้พร้อม ๆ กันหมดเนี่ย มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลของประเทศไปได้ยังไงบ้าง พวกกลุ่มผู้ไม่หวังดีเขาจะต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ หรือวิธีการโจมตีไปในทิศทางไหนต่อ อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่เราต้องคอยติดตามหาคำตอบกันต่อไปนะคะ